สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน คนรักพระ ทุกท่าน พฤหัสนี้ เทพพระสยาม ขอนำเสนอ พระ กรุ หิริบุญชัย หรือกรุ ลำพูนนั่นเองครับ ซึ่ง บางคนอาจจะเข้าใจว่า พระนางเจ้าเทวี เป็นคนสร้าง ไม่ใช่หรอกครับ มีพระฤาษี 44 ตนเป็นผู้สร้าง ถวายพระนางเจ้าจามเทวีบรรจุกรุครับ เข้าใจนะครับ สำหรับพระนางเจ้าจามเทวี เมื่อประมาณ 1,100 ปีที่ผ่านมา เมืองหิริบุญชัยขาดเจ้าผู้ครองนคร พระฤาษีจำนวน 44 ตน นำโดยพระฤาษีวาสุเทพ ได้ปรึกษาหารือกัน ตกลง ว่าพระนางเจ้าจามเทวี เป็นผู้มีบุญบารมี จะได้ครอบครอง หิริบุญชัย จึงได้ ส่งสารถึงพระนางเจ้าจามเทวี ซึ่งเป็นคนลำพูนโดยกำเนิดครับ ด้วยบุญบารมีจึงได้อภิเษกสมรสกับเจ้าชายรามแห่งกรุงระโว พระวาสุเทพฤาษี จึงได้ส่งพระราชสารขอให้พระนางกลับมาปกครอง หิริบุญชัย โดยใช้ม้าเร็วนำพระราชสาร อัญเชิญพระนางเจ้า เมื่อพระนางเจ้าได้รับพระราชสาร จึงตัดสินใจกลับเมืองลำพูน โดยเจ้าชายรามไม่ได้เสด็จมาด้วย พระนางจึงเตรียมเสบียงอาหารพระพาหนะ ช้างม้าวัวควายล้อเลื่อน และมีผู้ติดตามจำนวนมาก คิดดูว่าสภาพป่าเมื่อพันกว่าปีที่แล้ว เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มาก มีต้นไม้น้อยใหญ่หนาทึบมาก มีสัตว์ป่าทุกชนิดมากมาย ถนนหนทางมีเพียงทางล้อและเลื่อนเท่านั้น ขณะนั้นพระนางเจ้าทรงตั้งพระครรภ์อ่อนๆ ต้องรอนแรมอยู่ในป่าตั้งแต่เมืองละโวถึงลำพูนใช้เวลา7 เดือนครับ เมื่อผ่านพิธีขึ้นครองราชย์ได้7 วัน ก็คลอดพระโอรสแฝด พระมหันตยศ และพระอนันตยศ มีช้างเผือกคู่บารมีชื่อช้างปู้ม่น เมื่อพระนางเจ้าจามเทวีขึ้นครองราชย์ พระฤาษีทั้ง 44 ตน ได้ปรึกษาหารือที่จะสร้างพระ เพื่อบรรจุกรุไว้สี่มุมเมือง เพื่อปกป้องคุ้มครองหิริบุญชัย ให้แคล้วคลาดจากอริราชศัตรู ให้อยู่ดีกินดีมีความสุขเจริญรุ่งเรือง โดยแบ่งกลุ่มละ 11 ตน กลุ่มที่ 1 สร้างพระรอด กลุ่มที่ 2 สร้างพระคง กลุ่มที่ 3 สร้างพระบาง และกลุ่มที่ 4 สร้างพระเปิม แต่ละกลุ่มจะต้องสร้างพระเจดีย์เพื่อบรรจุองค์พระ เมื่อพระนางเจ้าครองราชย์ครบ 1 ปี พระฤาษีจึงได้นำพระมาถวาย เจ้าแม่จามเทวี เพื่อทำพิธีบรรจุกรุ ที่ได้สร้างจตุรพิธ หิริบุญชัยไว้สี่มุมเมือง คือหนึ่งวัดมหาวัน หรือวัดมหาวราราม บรรจุพระรอดครับ สองวัดพระคงฤาษี หรือวัดอาภัทธาราม บรรจุพระคงครับ สามวัดดอกแก้ว บรรจุวัดอรัญญิก ลำนการาม บรรจุพระเปริม สี่วัดประตูลี้ หรือวัดมหาสัตตาราม บรรจุพระบางครับ พระนางเจ้าเป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ได้สร้างวัดไว้เป็นพุทธประการ ปกป้องคุ้มครองเมืองให้เจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพร ปราศจากภัยพิบัติ ปราศจากศัตรู บั้นปลายแห่งพระชนม์ได้มอบราชสมบัติให้กับเจ้าชายอนันตยศ และสละเพศเป็นชีผ้าขาวตั้งแต่อายุ 60 พรรษา กระทั่งเสด็จสวรคตโดยสงบ ปราศจากโรคใดๆทั้งสิ้น สิริพระชนมายุ 98 พรรษา สำหรับวันนี้ ผมจะนำพระรอด วัดมหาวันพิมพ์ใหญ่ เป็นพระเล็กๆแต่พุทธคุณยิ่งใหญ่ครับ ปรับกล้องก่อนนะครับ เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่ วัดมหาวัน พิมพ์ใหญ่จะสูงประมาณ 2.8 เซนติเมตรครับ จำไว้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ชะลูดนะครับ เป็นพิมพ์ชะลูด ลักษณะงดงามมากครับ ดูความเก่า ความแกร่งความเป็นธรรมชาติของเนื้อพระครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังนูนนะครับ ด้านหน้าครับ ดูครับ องค์ต่อไป เป็นพิมพ์ใหญ่เช่นเดียวกันครับ ความเก่าความแกร่ง ความเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ก็พิมพ์ชะลูดครับ พิมพ์ชะลูดใหญ่ครับ ด้านหลังนูนนะครับ องค์ต่อไป พิมพ์ชะลูดใหญ่ครับ นี่ครับ ด้านหลังนูนนะครับ
อยากเห็นตำบลทุ่งสมอก้าวเราพัฒนา
องค์ต่อครับ
โปรดต้องกล้าตัดสินใจอยากเห็นการทำงานที่โปร่งใสอยากได้นายกรัฐพัฒนาตัวจริงโปรดเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งประกาศสิทธิ์มาถึงหรืออดีตกำนัน
พิมพ์ชะลูด ใหญ่นะครับ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเลือกเบอร์หนึ่งประกาศสิทธิ์มาถึงหรืออดีตกำนันเบอร์หนึ่ง
ด้านหลังครับ องค์ต่อไป พิมพ์ต้อใหญ่ครับ ดูพระเศียรจะโต รูปร่างล่ำใส ล่ำสัน บึกบึนครับ เนี่ยพิมพ์ต้อครับ จะหาค่อนข้างจะหายากนะครับ มีน้อยกว่าพิมพ์ชลูดครับ ชมข้างหลังครับ ข้างหลังนูนนะครับมีลายนิ้วมือครับ องค์ต่อไปครับ องค์นี้ พิมพ์ใหญ่ชลูด จุ่มทองไว้หนามากครับ สันนิษฐานว่า เป็นพระรอด ที่สร้างพิเศษ อาจจะ อยู่ยอดปลีพระเจดีย์ ที่บรรจุ หรืออาจจะสร้างเพื่อถวายพระนางเจ้าจามเทวี ก็เป็นได้นะครับ สวยสง่างาม ชมข้างหลังครับ จุ่มทองไว้หนามากครับ นี่ครับ อาจจะสร้างพิเศษนะครับ อาจจะบรรจุไว้ยอดปลี พระเจดีย์ หรือถวายพระนางเจ้าจามเทวี เพื่อพระราชทานให้แก่ ข้าราชบริพาร อีกองค์หนึ่งครับ องค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะครับ จุ่มทองไว้ หนามากครับ ทองหลุดล่อนบ้าง เนื้อพระจะเป็นสีขาวมรกตครับ เห็นไหมครับ พิมพ์กลางครับ สูง 2.6 เซนติเมตรครับ นี่ครับสวยสง่างามมากครับ ด้านหลังครับ ช่วย กดติดตามกดไลค์ กดแชร์ด้วยครับขอบคุณมากครับ